สุดยอดไต้ฝุ่นในปี 2010 ต้องยกให้ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเมกี ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกเดียวในปี 2010 ชื่อเมกีตั้งโดยเกาหลีใต้หมายถึงปลาดุก พายุลูกนี้เริ่มก่อตัวเป็นพายุดีเพรสชันในมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมปี 2010 โดยก่อตัวทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะกวม เป็นพายุลูกที่ 15 ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ภายในไม่กี่ชั่วโมงก็ทวีกำลังเป็นพายุโซนร้อน และพัฒนาต่อเป็นพายุไต้ฝุ่นในวันที่ 15 ตุลาคมปีเดียวกัน หากชอบเรื่องราวพายุ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามพายุเอเชียกันด้วยนะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2010 Joint Typhoon Warning Center หรือ JTWC ได้อัปเกรดให้เมกีกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น มีความแรงระดับ 5 ในระดับลมพายุเฮอริเคนซัฟเฟอร์ซิมสันกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกเดียวในปีนั้น โดยมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความกดอากาศ 885 HPA ตาพายุมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 46 กิโลเมตร โดยมีวงแหวนรอบดวงตาเป็นศูนย์กลาง ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเมกีเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆ ในวันที่ 18 ตุลาคม 2010 เข้าถล่มประเทศฟิลิปปินส์ จีน ซึ่งรวมถึง Hong Kong Taiwan และมาเก๊าด้วย จากนั้นวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2010 ก็ได้เข้าไปสลายตัวในจีนตอนใต้ สร้างความเสียหายให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก น้ำท่วม ดินถล่ม มีมูลค่าความเสียหายกว่า 709 US ดอลลาร์ และมีผู้เสียชีวิต 69 ราย